สวัสดีค่ะทุกคนไข่ดาวยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง SArAsᴛʀᴏ Tᴏʀᴀᴛᴀʀᴏᴛ วิงวิงนะคะ พลังงานบวกมาให้อีกแล้วเช่นเคย ก่อนอื่นเลยก็มันเป็นช่วงอ่านคลิปในช่วงตรุษจีนเนาะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ขอสวัสดีวันตรุษจีนนะคะ ซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้นะคะ เฮงเฮงปังปังรวยรวย เฮ้ย ขอให้มีเงินเยอะๆ ขอให้มีรายได้เข้ามาเยอะๆ ขอให้มีเงินไหลมาเทมา ขอให้มีความรัก ความอุดมสมบูรณ์ ความสุข ความปังไหลมาเทมาเนาะ Energy นี้เป็นเซตธาตุสุดท้ายที่ปิดให้ เพราะไข่เริ่มที่ดิน น้ำ แล้วก็ลมไปแล้ว ตอนนี้เป็น energy ของธาตุไฟค่ะ ถึงคิวของชาวธาตุไฟแล้วเป็นอย่างไรกันบ้างอ่ะก่อนอื่นเลยนะคะ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดคอมเมนต์ กดกระดิ่ง กดอะไรก็ได้ให้ยังรู้เรื่องในกันตรงนี้ขอบคุณทุกคนมากๆที่ติดตามสำหรับนี้เป็น energy ของคนที่มีความเกี่ยวข้องกับชาวราศีลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์ที่เป็นเมษสิงห์ธนู ถ้าคุณมีพลังงานของความเกี่ยวข้องนี้มาดูได้เลย แล้วก็ใครที่เป็นชาวสองก็ยินดีต้อนรับนะคะสำหรับวันนี้ขอประชาสัมพันธ์เหมือนเดิมเลยไข่จะมีโปรที่เป็นโปรสุดฮอตตอนนี้ 199 ที่เป็นโปรการอ่านไพ่ด่วนๆ เช่นจองวันนี้ได้คิวพรุ่งนี้ได้คำตอบพรุ่งนี้ คือรอคิวแบบว่าเขาเรียกว่าอะไร มันเป็นโปรสำหรับที่ไข่อะดึงมาจากโปรหลัก เป็นโปรที่คนแบบถามเรื่องด่วนๆไม่เกิน 3 ข้อและอ่านไพ่ไม่ถึง 5 นาที เป็นโปรที่รับจำกัดต่อวัน 3 คิวเท่านั้น 3 คิวต่อวันเท่านั้น รับเยอะไม่ได้เพราะมันมีคิวโปรหลักโปรเสริมอื่นเยอะและยาวไปแล้ว ทีนี้โปรนี้เป็นโปรที่แบบคนแบบด่วนๆมากๆ แล้วก็ถามอะไรไม่ได้เยอะมากมาย ทีนี้ energy ที่เป็นพวกพลังงาน energy แบบว่าครอบๆ ได้ไพ่รัก ได้ไพ่พื้นรวมๆ ได้ไพ่พลังงานคำถามหลายๆ เยอะๆด้วย อันนั้นจะต้องเป็นโปรหลักเริ่มต้นที่ 399 399 จะได้ไพ่รักนางฟ้าแถม ได้ไพ่พื้นดวง 15 ใบ แล้วก็ได้ไพ่คำถามเจาะอีก 3 ข้อ ซึ่งเป็น 399 คุ้มมาก ถ้าเป็นการถามไพ่อื่นเยอะขึ้นไปเรื่อยมันจะราคาเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ 5 ข้อ 999 7 ข้อ 7 9 99 1 4 9 ถามได้ไม่อั้นนะคะสำหรับโปรอื่นๆก็จะเป็นโปรเสริม ที่สำหรับคนที่ต้องการจะส่องคนรักส่องคนคุยส่องคนที่แบบอยากรู้ความรู้สึกของเขา ตอนนี้เขารู้สึกยังไง เราไม่ได้ติดต่อหรือบางครั้งบางทีบางคนคุยกันเดทกันติดต่อกัน หรือเป็นแบบคนที่คุยกันแต่บางทียังพัฒนาแบบไม่ได้ไปถึงขั้นแฟนนะ อยากรู้ความรู้สึกอะไรเนี่ยคือดูได้มันเป็นไพ่โปรที่พิเศษและแม่นยำมากๆ มันเป็นการดูไพ่สไตล์ของไข่ และอยากรู้ว่าดูยังไงมาจองคิวนะคะโอเคตอนนี้ก็มาถึงพลังงานตรงนี้แล้ว ขอมาดู energy ของธาตุไฟหน่อยซิว่าไพ่เป็นยังไงบ้างขอดูพลังงานความรักความสัมพันธ์ของธาตุไฟหน่อยค่ะพลังงานความรักความสัมพันธ์ของชาวธาตุไฟ ความรักความสัมพันธ์ของชาวธาตุไฟไหนดูซิขอดูหน่อย ความรักความสัมพันธ์ของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ความรักความสัมพันธ์ของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูพลังงานเป็นยังไงบ้างขอดูหน่อยสิความรักความสัมพันธ์ของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูพลังงานเป็นยังไงบ้างคะความสัมพันธ์ของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูอู้อู้ความรักความสัมพันธ์ของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูพลังงานเป็นยังไงบ้างขอดูหน่อย ว้าวงานความรักความสัมพันธ์ของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูพลังงานเป็นอย่างไรบ้างขอดูหน่อยสิพลังงาน passion ธาตุไฟตรงนี้คุณมี passion กับใครคุณมี passion กับใคร <laughs> มีพลังงานธาตุไฟตรงนี้ที่มี passion กับใคร มากๆ อยู่ตรงนี้นะคะ ไม่ว่าเขาจะเป็นใครในบอกมาสิในเม้นให้ฟังกันหน่อยสิมาเมาส์มอยให้ฟังหน่อยค่ะ Allow your heart and soul to sing with joy มีพลังงานของ energy ของ passion เป็นคู่รักที่ต้องบอกว่าบางคนตรงนี้อาจจะเป็นคู่รักที่แบบว่าคุณเป็นคู่มีชีวิตต่อกัน แล้วมี passion กับใครมากๆอยู่ตรงนี้นะหรืออาจจะเป็นธาตุไฟตรงเนี้ยที่คุณมีชีวิตคู่ แต่บางทีถ้าเป็นชีวิตคู่ที่ไม่ดี คุณอาจจะมีใครที่มี passion กับใครบางคนที่คุณรู้สึก addict ให้มีพลังงานนี้ engagement. Your love life is ascending to a higher level of commitment ไพ่มี reconciliation. Someone from your past is returning to your life. Codependency. Addiction are affecting your romantic life. ว้าว ว้าวใครจะอ่านแบบกว้างๆเลย เพราะมันมี energy เยอะมาก ถ้าไพ่มาแบบนี้ ถ้าเวลาที่ไข่เปิดไพ่นางฟ้าสามใบหรือหลายๆใบอะ energy มันจะเยอะหรือกว้าง มันแบบอ่านได้กว้างมากเลย ใครจะพยายามให้ครอบคลุมที่สุดนะ เพราะมันเป็นไพ่ที่ดูแบบพลังงานธาตุแบบรวมๆ มันมีคนหลายคนมากๆที่ธาตุไฟถูกปะเออ ทีนี้ตรงนี้คืออะไรหนึ่งคือเป็นพวกธาตุไฟที่คุณมีชีวิตคู่ อาจจะเป็นชีวิตคู่ที่คุณมีสามีภรรยาหรือใช้ชีวิตกับใครงานนี้ energy อาจจะเป็นบางคนที่คุณอาจจะเป็นใครที่แบบว่าคุณมี passion กับใครบางคนที่คุณรู้สึกมีความ addict หรือมีความยึดติด หรือเขาเรียกว่าเหมือนคล้ายๆกับใจบางอย่าง มันรู้สึกแบบ <sighs> มันนึกถึงใครหรือมันแบบต้องการหรือมันรอใครหรือมันโหยหาใครที่เป็นพลังงานพวก energy ที่เป็นอดีตด้วยอยู่ตรงนี้ อีกนัยหนึ่งคืออะไร คือพวกพลังงานรักที่ energy ของบางท่านที่เป็นพวกธาตุไฟที่แบบว่า คุณเกี่ยวพันกับใครที่เป็นลักษณะของพวกคู่ที่คุณอาจจะเคยอยู่กับพวกเขา คุณอาจจะเคยอยู่กับพวกเขามา คุณอาจจะมีการรอการกลับมาหากัน และพลังงานตรงนี้คืออาจจะเป็นพลังงานเหมือนคล้ายๆกับว่า พวกคู่บางคู่ที่มันค่อนข้างที่จะตัดขาดหรือว่าตัด connection หรือความเชื่อมโยงบางอย่างขาดออกไปไม่ได้ มันไม่มีอะไรที่แบบว่าหายออกไปหรือแบบตัดชึบในความสัมพันธ์ของพวกคุณของบางท่านตรงนี้ได้รวมถึงอีก energy หนึ่งคือ เป็นพวกคนที่แบบว่าตัวคุณหรือตัวคนของพวกคุณนะอาจจะมีสถานที่การที่แบบว่าพวกเขามีลักษณะของชีวิตบางอย่างที่addict กับบางอย่าง หรือเสพติดกับบางอย่าง หรือมีในเรื่องของอะไรบางอย่างที่เป็นลักษณะของ energy addiction ในชีวิต แล้วมันมีผลกับชีวิตรักอะไรแบบนี้ได้ด้วยนะคะหรืออีกนัยหนึ่งคือไพ่แบบนี้คืออะไร อันนี้อ่านแบบกว้างมากเลย ไพ่แบบนี้มันหมายถึง energy ของพวกคู่รักที่มี passion หรือความ codependency หรือความแบบเขาเรียกว่าอะไรอะเป็นพวกคู่รักที่มีการกลับมาหากันจากอดีตที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันนี้ แล้วเป็นพลังงานพวกคู่ที่แบบหายใจเข้าออกเป็นกันและกัน คนนี้ไป คนนี้ตาม คนนี้อะไรแบบ คือเป็นพวกคู่แบบ codependency ไม่ว่าจะมีปัญหาในที่ผ่านมาในอดีตอย่างไร ปัจจุบันตอนนี้มันมีพลังงานของคนที่รอใครที่จะกลับมาเพื่อเกี่ยวข้องกันในสถานการณ์ reconcile การคืนดีกัน หรือบางคนตรงนี้เป็นพวกคนที่เป็นธาตุไฟที่รอใครเก่าๆอยู่ถึงแม้ว่าบางท่านจะเป็นคนที่คุณไม่ได้โสดสนิท ถ้าเป็นลักษณะแบบนี้คือพยายามอย่าให้ผิดศีลนะคะ ทีนี้เนี่ยมาดูหน่อยสิ มาดูหน่อย มาดูหน่อย แล้วก็เป็นพวกธาตุไฟที่แบบว่า รอการคืนดีกับอะไรเก่าๆด้วย ชัดมากว่ามันมีไพ่ reconcile ขอดูพลังงาน energy ในดูพลังงานชีวิตพวกคุณหน่อยค่ะธาตุไฟ เมษสิงห์ธนูตอนนี้พวกคุณเป็นยังไงชีวิตรัก ชีวิตรักของชาวธาตุไฟเป็นยังไงไหนดูหน่อยสิชีวิตรักชาวธาตุไฟเป็นยังไงไหนดูหน่อย ความรู้สึกเขาความรู้สึกความคาดหวัง ตอนนี้คุณเป็นยังไงทำอะไร ตอนนี้ความรู้สึกของคุณเป็นยังไง พวกคุณเป็นยังไงชีวิตรักชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูขอดูหน่อยว้าวไพ่นี้ขึ้นมาเฉยเลยอะโอ้อย่างที่บอกเลย อย่างที่บอก เฮ้ย คืออะไรโอ้ขอดูพลังงานของ energy ของคู่คนรักของชาวธาตุไฟเนี่ยค่ะ พลังงานเป็นอย่างไรไหนดูหน่อยซิคู่ของคนรักของชาวธาตุไฟ คู่หรือคนรักของชาวธาตุไฟพลังงานเป็นอย่างไรไหนดูหน่อยซิดูหน่อย พระเจ้า พระเจ้า ตำแหน่งของพวกคุณมีไพ่ใหญ่ major ขึ้นทั้งคู่เป็นคนละใบและเป็นไพ่อิทธิพลที่เป็นแบบเดี๋ยวบอกว่าไพ่อะไร ขอดูพลังงาน connection ของพวกคุณหน่อย ขอดูพลังงานของ energy ความเชื่อมโยง ความ connection ของตัวพวกคุณหน่อย มาดู connection ไพ่มัน flip อะเนาะ ไพ่มัน flip ว้าว ไพ่ใหญ่ขึ้นมาสามใบแล้ว คืออะไร ขอดูพลังงานของ energy ของจุดแข็งของความสัมพันธ์ของคุณหน่อยค่ะ จุดแข็งความสัมพันธ์ของธาตุไฟคู่ เฮ้ย อะไรอะไพ่ใหญ่ขึ้นมาหมดเลย แปลกมากเลย แปลกมากเลยอะ พลังงานความรักความสัมพันธ์ พลังงานความรักความสัมพันธ์ ขอดูหน่อยนะ ของชาวธาตุไฟนะ จุดอ่อนความรักความสัมพันธ์ของชาวธาตุไฟกับคนไพ่เรียบร้อย คือต้องบอกว่า energy อะไรเนี่ย energy ธาตุไฟคลิปนี้ มีไพ่ใหญ่ major เยอะมาก เยอะมากเลย และที่สำคัญคือตำแหน่งของพลังงาน ตำแหน่งตัวคุณกับตำแหน่งเขาที่เป็นตำแหน่ง 1 กับ 2 ตรงนี้ที่เป็นตำแหน่งตรงข้ามกัน ไพ่ใหญ่ขึ้นดูนะ ไพ่ของคุณอะไรรู้ปะ Devil หนึ่งเลยเป็นสิงห์หรือเมษหรือธนูที่ดีลกับมังกรได้ค่ะ หรืออีกนัยหนึ่งคืออะไรรู้ปะ energy นี้ มันมีพลังงานศาสตร์ที่เขาเรียกว่าหนึ่งเป็นพวกพลังงานธาตุไฟตรงเนี้ยที่เป็น energy ของเขาเรียกว่า ใครจะอ่านแบบนี้นะ คือเป็นพวกคนที่มี karma มี karma อะไรบางอย่างตรงนี้ ในความสัมพันธ์ มี karma มีความแบบว่ามันคล้ายๆกับบางคนที่เกี่ยวพันกับอะไรอดีต หรือมีการที่ตัดขาดกับใครไม่ได้ มีพลังงานตรงนี้ที่เป็นพวกธาตุไฟที่ตัดขาดกับในสิ่งที่เป็นอดีตไม่ได้ หรือบางคนถ้าเป็นการทำผิดอะไรบางอย่าง หรือหลงผิดอะไรบางอย่าง มันจะเป็นพวกคนธาตุไฟบางคนที่คุณมีเหมือนคล้ายๆ กับพันธะหรือจิตใจบางอย่างที่แบบว่าอาจจะหลงไปกับสิ่งอื่น ๆ หรือหลงไปกับคนที่แบบว่าคุณต้องการแบบว่าต้องการได้เขา หรืออะไรแบบนี้มันจะมีพลังงานแบบนี้ด้วย ทีนี้ energy มีไพ่นี้ ตำแหน่งต่อมามี Strength ด้วย energy แบบนี้สังเกตดูมันเป็นไพ่พลังงาน Devil กับ Strength ไพ่ตรงนี้มีพลังงานพวก energy ที่เป็นไพ่สิงห์ Strength ด้วยอยู่ตรงนี้ ต้องบอกว่ามันเป็นพวกคนที่รออะไรบางอย่างของการกลับมา หรือเป็นรักที่มีการรอแบบที่ว่าใช้ความอดทนในการรอคอยหรือเยือกเย็น หรือเป็นการดีลกับใครที่มันยากแต่ต้องดีลให้ได้ หรือต้องเอาให้อยู่อยู่ตรงนี้ ทีนี้นะคะ อันนี้อะเมื่อกี้ pause นิดนึง มีคนมานั่งช่วยอัดคลิป อ๋อ มีคนกำลังจะง่วงอีกแล้วทุกคน ทีนี้ตรงนี้นะคะไพ่ขอมาต่อนิดนึง เพราะว่าเมื่อกี้มีแบบว่าต้องหยุดคลิปแป๊บหนึ่ง มีการต้องหยุดคลิปนิดนึง คือไพ่ตรงนี้น่ะ อย่างที่บอกเลยคือมันมีพลังงานของมังกรกับสิงห์ ฉะนั้น energy นี้ที่เป็นธาตุไฟตรงเนี้ย มีคนที่ดีลในลักษณะของความรัก อย่างเช่นคนเก่า รักของคนที่เป็นลักษณะของ toxic relationship รัก energy ที่มีปัญหาอะไรบางอย่าง อย่างเช่นว่าเคยห่างกันมา เคยเลิกกันมา เคยแยกกันมา energy ของคนที่เคยเป็นอยู่ เคยเป็นคู่กัน หรือบางคนนี้ใครที่อยู่กับคู่บางคนแล้วแบบว่ามีลักษณะของการที่นึกถึงอะไรที่เป็นสิ่งเก่าๆ ทีนี้ energy แบบนี้ ไพ่พลังงานเนี้ยอย่างที่บอกเลยคือ มันมีในเรื่องของความอดทน หรือการที่จะต้องเหมือนอดทนพลังงานของความรักอดทนในเรื่องของชีวิตรักตัวเองที่แบบว่า be patient แบบใจเย็นเยือกเย็น หรือการที่สามารถคุมสถานการณ์บางอย่าง ด้วยความแบบอดทนเยือกเย็นแล้วก็สุขุมตรงนี้ด้วยอิทธิพลตรงนี้ แล้วก็ไพ่แบบนี้คือต้องบอกว่ามันเป็นพลังงานที่ต้องบอกตรงนะว่า มันมีพลังงานของคู่ energy ของพลังงาน karma หรือว่าคู่ที่แบบว่ามีลักษณะของปัญหาบางอย่างเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ของ energy นี้ด้วย ทีนี้โดยเฉพาะพวก energy ตรงนี้ที่มีคนที่แบบว่าอย่างเช่นธาตุไฟที่นึกถึงหรือเกี่ยวข้องกับอะไรเก่าๆนะคะทีนี้ไพ่ energy มีพลังงานนี้ด้วย ต้องบอกว่ามีพลังงานของคนที่เกี่ยวข้องกับราศี energy นี้มีมังกร มีสิงห์ที่ดีลกับพลังงานของ energy พวกนี้ แล้วก็มีพลังงานที่ดีลกับธาตุไฟดีลกับราศีมีนได้ด้วยธาตุน้ำพลังงานตรงนี้ต้องบอกว่ามันมี energy บางอย่างคือไพ่ The Moon เนี่ยมันจะมีในเรื่องของความรู้สึกอย่างเช่น ความน้อยใจ ความกังวลใจ ความรู้สึกมี energy ของความสัมพันธ์ที่ทำให้เจ้าชะตาบางท่านของธาตุไฟตรงนี้รู้สึกแบบว่ารู้สึกกังวล รู้สึกมีในเรื่องของความรู้สึกขุ่นมัวบางอย่าง หรือเป็น energy ของความระลึกนึกถึงอะไรบางอย่าง อย่างเช่นบางคนนึกถึงใครที่เป็นเก่าๆหรือบางทีเป็นพลังงานของบางท่านตรงนี้ที่บอกว่า connection ของบางคนตรงนี้มีพลังงานลักษณะของ energy ความรักแบบผิดๆด้วยใน energy แบบนี้สำหรับบางท่านนะ ไม่ใช่ทุกท่านนะคะ ทีนี้ energy ตรงนี้ค่ะไพ่มีพลังงานแบบนี้ คือต้องบอกว่าโดยเฉพาะพลังงานของ energy ของคนที่เป็นผู้หญิงเลย ในคลิปนี้นะโดยเฉพาะ energy ของคนที่เป็นผู้หญิง คุณจะต้องมีพลังงานของความเป็นผู้หญิงที่ดี ความเป็นแม่ ความเป็นลักษณะของ wife material พลังงานของ energy ของผู้หญิงที่แบบ Queen อะคือผู้หญิงที่เป็นแบบมีความเป็นมีพลังงานที่ไม่ว่ารักของคุณจะเป็นยังไงก็ตามนะ ไม่ว่าคุณจะเกี่ยวข้องกับใคร energy แบบนี้มันมีคนในคลิปนี้ที่มองเห็นถึงความสำคัญ หรือเห็นเหมือนคล้ายๆ กับคุณเป็นแบบ the one หรือเป็นคนที่ไม่ว่ามันจะมียังไงก็ตามแต่มันมีความเป็นแม่ ความเป็นภรรยา ความเป็นถ้าพูดภาษาบ้านคือความเป็นเมีย ความเป็นแบบเป็นบุคคลที่มีความสำคัญหรือมีผลเอฟเฟกกับชีวิตบางท่านมากๆ บางคนอาจจะมีในเรื่องของลักษณะที่เขาเรียกว่าอะไรอะบางเหมือนคล้ายๆกับเป็น feel แบบว่า บางคนอาจจะทำอะไรบางทีในอดีตผิด แล้วมีใครบางคนที่แบบว่า กินไม่ได้นอนไม่หลับด้วยสำหรับบางท่านนะคะ เพราะว่าบางทีบางคนอ่ะ โดยเฉพาะไพ่มันมี reconcile ใช่ป่ะ มันจะมี energy ของบางท่านที่เป็นสัมพันธ์ในอดีตที่ผ่านมามีการแบบว่าแยกกันอะแต่ด้วยความที่ระหว่างที่ผ่านมาตรงนี้ก็มีพลังงานของบางท่านที่เขาเรียกว่าไม่ได้happy กับพลังงานความรักของบางคู่ที่แบบว่าห่างกันมาแล้วแบบว่าเหมือนคล้ายๆกับกลายเป็นว่านึกว่าแยกกันไปห่างกันไปแล้วจะแบบมีความรู้สึก happy หรือได้ดีแต่คือจริง ๆ แล้วมันไม่ใช่แบบนั้น Energy มันมีพลังงานของคนที่แบบว่ามีความทุกข์ มีความรู้สึกผิด มีการกระทำผิดๆ มีอะไรผิดๆ อยู่ตรงนี้ด้วย อาจจะเป็นตัวคุณหรือตัวฝั่งตรงข้ามของคนของพวกคุณนะคะ นี่ energy มีพลังงานแบบนี้ด้วยสามเหรียญคือ มันเป็นพลังงานของเหมือนคล้ายๆ กับว่า เป็นพวกคนบางคนที่ อย่างเช่น ถ้าใครที่รอการคืนดีหรือกลับมาหากันหรือกลับมาแบบว่าเกี่ยวพันกันอะไรแบบเนี้ย มันจะเป็น energy ของพวกคนที่แบบว่า มีการอยากเจอหน้ากัน มีการอยากจะแบบว่า reunion หรือเขาเรียกว่ามีการแบบได้พบปะเจอเจอได้พูดคุยได้เหมือนคล้ายๆกับมีความคาดหวังหรือจริงจังในสัมพันธ์นี้มากๆ ไม่ว่าจะเป็นกับใครยังไงก็ตามแต่มันมีคนตรงนี้ที่มีพลังงานของ energy ความรักแบบวนเวียนที่เคยเป็นอดีตในช่วงที่ผ่านมาแล้วมีการที่พยายามที่จะ reconcile อยู่ตรงนี้ แล้วมีความรู้สึกที่อยากจะทำอะไรให้ดีขึ้น อยากจะจริงจังมากขึ้น อยากจะแก้ไขในสิ่งที่ผิด อยากจะทำอะไรหลายอย่างไพ่ดูดีมีพลังงาน Queen อีกแล้วอะมีพลังงาน energy ที่เกี่ยวกับกันย์พฤษภมังกรด้วยนะ สิ่งที่สำคัญคืออะไรรู้ป่ะไพ่พลังงานมันมีแบบเนี้ยไพ่คุณมีไพ่ Queen Queen อะตัวแทนพวก Queen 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 แบบเนี้ยเป็นความมั่นคงเป็นความรู้สึกที่ใครบางคนตรงเนี้ยตัวพวกคุณอาจจะมีความแบบว่าเป็นคนที่มีรักที่หนักแน่น หรือเป็นพลังงานรักที่แบบว่าถ้าได้ยึดติด ถ้าได้รัก ถ้าได้ผูกพันแล้ว ก็จะโฟกัสหรือรักหรือหนักแน่นอยู่กับใครบางคนในใจมากๆ แต่ทีนี้คือไพ่แบบนี้คืออะไรว่า มันเป็นคนที่บางท่านตรงนี้ค่ะ คนของพวกคุณของธาตุไฟมันมีความที่พวกเขาเหล่านั้นเห็นพลังงานถึงความเป็น ผู้หญิงหรือคนที่เขาเรียกว่าผู้หญิงผู้ชายก็ได้ เห็นความถึงเป็นคนที่แบบว่าเฮ้ยแบบคนเนี้ยจะต้องเป็นผู้หญิงของเราหรือเป็นผู้ชายของเราที่แบบว่าเป็น wife หรือ husband material เป็นพลังงานในลักษณะแบบนี้เป็น energy nurturing มันเป็นพลังงานของ queen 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 อยู่ตรงนี้เยอะมากๆไพ่ในกองไพ่มันมีพลังงาน energy นี้ด้วยบางคนอาจจะเป็นธาตุไฟที่ดีลกับกันได้เช่นเดียวกันไพ่มี Hermit ที่สำคัญคือ energy พวกแบบนี้คืออะไร มันมีบางคนตรงนี้นะคะ ถ้าใครที่แบบว่าทำผิดๆอะไรมากๆตรงนี้จะต้องหาไปในเรื่องของทางธรรม หรือเขาเรียกว่าพวกธรรมะธรรมโมอะไรแบบนี้ได้ด้วย หรือเป็นพวกพลังงานอย่างเช่นว่าใครจะบอกว่าบางคนตรงนี้เนี่ยมีในเรื่องของการที่เกี่ยวกับในเรื่องลักษณะของศีลอะไรแบบนี้ด้วยนะคะถ้าใครที่ทำอะไรไม่ดีพยายามแบบว่าเข้ามาในเรื่องของเขาเรียกว่าอะไรอะกรรมดีๆ หรือธรรมะดีๆ ที่แบบว่ามาเขาเรียกว่ามันไม่ได้แบบลบล้างได้ แต่มันมาเหมือนคล้ายๆ กับว่าให้อะไรหลายอย่างมันดีขึ้น หรือขัดเกลาใครบางคนตรงนี้ค่ะอาจจะเป็นตัวพวกคุณหรือคนที่คุณเกี่ยวข้องของคลิปนี้นะคะ มันมีพลังงานแบบนี้อยู่ ทีนี้ไหนมาดู energy ของไพ่ที่ไข่สับแถมให้หน่อย โอ้หิวเหรอลูก มีคนหิวอ่ะ โอ้ทุกคนมีคนหิว ไพ่ปิดตรงนี้ให้นะคะ เป็นไพ่เซตที่เป็นไพ่ลักษณะของไพ่แบบนี้3ใบให้ดูพลังงาน energy ตรงนี้หน่อยสิว่าคลิปนี้จะเป็นยังไงไพ่ตรงนี้นะคะ มีใบแรกมีสี่ถ้วยไพ่มี Magician ไพ่มี Queen ถือไม้เท้าโทษ King ถือไม้เท้า energy นี้เป็นไพ่ที่ดีค่ะ คือตำแหน่งแรกมันเป็นสี่ถ้วย ซึ่งต้องบอกว่าอะไรที่มันไม่ดี หรืออะไรที่เป็นเรื่องเก่าๆนะคะ พยายามมองข้ามไป พยายาม ignore หรือว่าเพิกเฉยไป บางคนตรงนี้มีในเรื่องของพลังงานธาตุไฟบางท่านที่แบบว่าอาจจะเป็นช่วงที่แบบบางทีคือ อย่างเช่นเป็นบางคนที่แบบว่า ตัวคุณหรือตัวคนที่คุณเกี่ยวข้อง มีพลังงานอะไรอื่น ๆ เข้ามาแต่พยายามจะ ignore เพราะมันมีคนตรงนี้ที่นึกถึงอะไรสิ่งเก่าๆหรือนึกถึงเรื่องราวเก่าๆตรงนี้ อาจจะเป็นตัวธาตุไฟหรือคนที่คุณเกี่ยวข้อง พลังงานเป็น vice versa ได้อยู่ตรงนี้ด้วย เพราะมันเป็นไพ่ energy ของการที่ไข่ดูพลังงานลักษณะของ past แล้วก็ present และ future ตรงนี้แถมให้ในคลิปของธาตุทั้งหมดทั้ง4ธาตุในประจำเดือนนี้นะคะทีนี้ไพ่มีพลังงานนี้ค่ะ Magician แล้วก็มี King ไม้เท้าด้วย Energy แบบนี้เป็นไพ่ที่ดีนะ โดยเฉพาะไพ่ที่มีพลังงาน Magician ด้วย มันเป็น Energy ของไพ่เลข1หรือไพ่ New Beginning แล้วก็เป็นไพ่พลังงาน Beginning ที่ไพ่สวยด้วยMagician เป็นไพ่พลังงานของจังหวะที่ดีในความรักหรือจังหวะการเปิดทางในเรื่องของความรัก แต่ขอให้ธาตุไฟบางท่านตรงนี้น่ะ ถ้าใครที่แบบว่าอย่างเช่นเป็นคนที่แบบว่ามีการแบบที่ผ่านมามีการนอกลู่นอกทางหรือบางคนมีในเรื่องของการที่อะไรผิดๆอย่างเงี้ย พยายามเหมือนแก้ไขค่ะ พยายามแก้ไขพยายามปรับ บางคนตรงนี้อาจจะมีในเรื่องแบบนี้อยู่ ที่พยายามบางอย่างอยู่ แต่มันมีการที่เป็นพลังงานลักษณะของ beginning ที่ดีของอิทธิพล มันมีพลังงานที่ดีของอิทธิพล Magician นะมันมีอิทธิพลที่ดีของไพ่นี้และมันไพ่ใหญ่ด้วย อ่ะโอเค เอาพลังงานดีๆมาให้แล้วนะคะ ก็ขอให้หลายท่านมีความสุขมากๆ นะ แต่พลังงานนี้ต้องบอกเลยนะ ว่ามันเป็น energy ของไพ่แบบนี้บอกตรงๆเลย มันเป็นพวกคู่ เช่น คู่ที่มีพลังงานลักษณะของ karma สองคู่ที่เป็นพลังงานตรงนี้ที่เป็นธาตุไฟที่เขาเรียกว่าคุณยังมีความเกี่ยวข้องกับอดีต หรืออดีตยังมีความเกี่ยวข้องกับคุณที่มันยังมีเยื่อใย มันยังมีอะไรบางอย่างที่เรื่องของบางท่านตรงเนี้ยที่เป็นพวกคู่เก่าๆของคลิปเนี้ยยังไม่จบเพราะไพ่ก็มี reconcile และไพ่มีพลังงานแบบนี้มาด้วย นะคะเอาฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดคอมเมนต์ กดกระดิ่ง กดอะไรก็ได้ให้ยังรู้อยู่ในกันตรงนี้ วันนี้ไปก่อน เดี๋ยวคลิปอื่นมาให้อีกนะคะทุกคน เอเดนแอบมาแวบอยู่ในคลิปนี้ด้วยนะคะ โอเค อ๋อ โอเคเลย bye bye สวัสดีนะคะ bye bye อ๋อ มีคนง่วงอ่ะ ดูดิ